สวัสดีครับ อยู่กับเฮียVgo นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำภารกิจเซอร์ไพรส์งานรับปริญญาแก๊งตุ้มปุยมุ้ยนะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนนะ
ระหว่างทางก็แวะเติมพลังกันซะก่อนนะ ที่ไข่หวานบ้านซูชินะ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ซึ่งเรามาถึงก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะ ซึ่งหลายๆครอบครัวก็ทยอยเริ่มจะกลับบ้านกันแล้ว แต่เรายังมีภารกิจต่อก็คือต้องหาแก๊งตุ้มปุยมุ้ยให้เจอนะ ซึ่งก็ตามหายากนิดนึงนะแก๊งนี้ เพราะหลายๆครอบครัวก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะ พื้นที่บริเวณก็กว้างพอสมควรนะครับ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ไม่
พี่เบียร์มาไงครับเนี่ย
มามอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้โหคนแว้น
ถึงก่อนเราเลยอ่ะพี่หยอง
ใส่รองเท้าก่อนแป๊บเดียวเจ็บปวดตีนไม่ไหวแล้ว
สวัสดีก่อน
สวัสดีนะคะ 3,700 คนดู มาเร็ว
หนึ่งสอง
ไม่หายหรอก
เมืองก็โดนถ่าย
พ่อสวัสดีครับ พ่อหล่อ
มัดเลย
กี่หมื่น วันนี้เอามาให้น้องกี่หมื่น
อันนี้ของขวัญจากเฮียVgo พาไปซื้อของขวัญให้มันด้วยนะ
ไปดิไม่ซื้อดิ
มันไกล
ไกลเมื่อกี้หนูเดินกันไปแล้วนะหนูก็เดิน
เอารถจอดไหนกัน
พี่หยองจอด
ไม่รู้ขากลับจอดไม่รู้
10 กิโลอ่ะ เดินไปอ่ะ
บ้า แถวนี้ที่จอดมันเยอะอยู่นะ คนเขาเริ่มกลับกันแล้วอะ
แรงแล้ว
ไม่ผิดด้าน
ยังไม่เมาขาแป้แล้วไอ้
เอาแบบมันต้องเห็นตีนนะเฮียให้แบงก์กาโมน้องได้ยังไงเนี่ย
เมื่อเช้าขอกี่ใบ
บอกว่าจัดมาเลยให้ไอแดงเอาสตอรี่หน่อย เอามาข่มดิ ขอสวย
หนึ่งสอง หนึ่งสองพวกเรา หนึ่งสอง เมย์ อันนี้ให้จริง
ขอบคุณค่ะให้อะไรก็ดีใจหมดแหละ
จริงเปล่า
มาถ่ายรูปคู่กัน
<laughs> นี่นะครับ มารับปริญญาแต่หนีมาถ่ายรูปกันสองคน เพื่อนเพื่อนไม่สนใจเลย
รับอีกหนึ่งครั้งค่ะ รับใหม่อีกรอบ
ไม่เอาเลยครับ เพื่อนเพื่อนไม่เอาแล้ว
พ่อขับรถอะไรมา
รถอะจอดอยู่ ร้อยเสียร้อย
ถึงบ้างดิ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
ดูโต กูก็เลยบอกว่าดู
ไง ทำไง
เขาบังพี่ลีเลยมั้ง
ก็ให้เขาถ่ายก่อนไงเดี๋ยวค่อยให้พี่ลีถ่าย
รู้เลยว่าเป็นอาร์ตี้อ่ะ ขวานแล้วขวานเราจะไปซื้อของทัน
ข้างหน้านี่
หัวก้าต้อนรับรองเท้าของพี่ขวัญ พี่เขาบอกว่าอะไรป้าเหมือนอยู่ ไหมเขาบอกรู้จักนี่แล้วก็เจ๊ฝน เออกูเลยบอกว่าเอ้าไม่รู้รู้แต่ว่ารู้จักพี่ขวัญ สวยกว่าเหรอ ไปก็ดาวลูกไปคู่กับคนนั่นน่ะ
ยิ้มอีกเห็นฟัน เร็ว เร็ว
ยิ้มอีกยิ้มเยอะ
เออยิ้มไม่หมาพี่พ่อ ไอ้เมย์มีโลหะมีเข้ม
ฉันคือวิญญาณ
เดินมา เมย์เดินมา
ลีน่า
เรียนจบได้เพราะลูก
เรียนจบได้เพราะตัวนี้
เรียนจบได้เพราะลูก
ลูกปลุกทุกวัน
ปลุกทุกวัน
เอ็มดูนี่
อุเล่
พี่พูดหน้าหนูแบบไม่เหมือนตัวอะไรหรอให้หนูจริงปะ
ให้ FC
ขอบคุณค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
ด้วยสายตาไม่ดีเดินเคาะแพงไปประมาณ3รอบ
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าลอยหมิว2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตรงแสงตรงนี้สวยไหมพี่
หมด ดูทูอยู่
อ๋อทำงานเหรอ
น้องมาทำอะไรครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุมเสาอยู่
น้องมาทำอะไรครับ เขิน
ชอบพูดอะไรให้คนอื่น ตะโกนบอว่ะ แม่ถ่ายคู่กับพ่อแม่ยัง ถ่ายกับครอบครัวยัง โอบเอวเลยดิ
ทำไมมาช้า
รอไอหมิว
ไอหมิวคนไหน
ไอหมิวคนนี้ครับ
หมิวอีกแล้วเหรอ หมิวอีกแล้ว
หมิวมึงแลกเหรียญในห้องไอหมิวมาปะเนี่ย ของอันเจ๊ขนมาให้ด้วย ติดพวกหมิวหมดเลย เมื่อกี้เอาไปแลกกับพ่อหนูก็ได้ที่เราไปซื้อแบบ
มันเสียค่าทำมาดิ
อันนี้ไม่เสียค่าทำนะแถมได้ถุง
หนูน่ารักที่สุดเลย
เติมด้วย
เติมเล็กเติมน้อยเติม
พอแล้วสีนี้สวยแล้ว ของกูไม่ต้องเติมหรอกแดง
มางานตัวเองอ่ะ
ตัวจริงหน้าอย่างกระสบเลย แม่จะไปไหนก่อน
โอ้มีข้าวมาลูกทุ่งด้วย ได้นะ ได้ใจ เธอรู้ไหม มันโดน เธอยังมองไม่เห็นใครที่หัวใจ